iPad Gen เก้า นะครับ ราคาหมื่นต้นนะครับผม
มาปะทะกับ iPad Air ห้า ในราคา สองหมื่น ต้นๆนะฮะ
จะแตกต่างยังไงบ้างต่างกันตั้ง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมไปเดี๋ยวมาดวลกันครับ การมาของ iPad Air นะครับทำให้ตลาด iPad ปั่นป่วนนะครับผม
<laughs> หลายคนลังเลแล้วนะ
เราทำให้หลายคนลังเลนะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะมาสรุปกันอีกรอบนึงนะครับว่าเอ๊ะมีงบประมาณก้อนหนึ่งเนี่ยเอาไปซื้อ iPad Gen เก้า หรือพี่หวดไปตัวเต็มเลย iPad Air ห้า
เฮ้ย
เลยดีกว่าตัวใหม่ล่าสุดเลย
ตัวใหม่ล่าสุด
อ่ามันจะมีอะไรแตกต่างยังไงบ้างนะครับผมยังไงฝากกด subscribe อ่าอาตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มาเจอการเปรียบเทียบการดวลกันแบบนี้บ่อยๆจะได้ตัดสินใจซื้อของได้ถูกต้องที่สุดนะครับผมสำหรับใจเราเนาะอ่ะตี๋โอได้เป็นแค่คนที่คอยแนะนำบางส่วนเนาะอ่าโอเคมาขอเริ่มต้นด้วยรุ่นน้องที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ธรรมดานะเออ
ครับ มาหนอขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิมีอะไรบ้าง
โอเคมาดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยก็แล้วกันครับดีไซน์ iPad Gen เก้า นะครับผมก็จะเป็นทรงเดิมที่ใช้มาประมาณสิบปีแล้วนะครับ เอ้ยแต่ชอบแต่ตี๋โอชอบด้วยความแบบเป็นโค้งๆแบบนี้มันให้ความรู้สึกเป็นมิตรมากกว่านะครับอ่าหน้าจอก็จะมีอ่าเป็นหน้าจอแล้วก็มีปุ่ม
อ่า
Home นะครับผมมีปุ่ม Home นะประมาณนี้นะครับผมการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวปุ่ม Home เหมือนกันจะเป็น
อือฮึอือฮึ
Touch ไอ ดี นะครับผมอ่ะโอเค
แล้วเนาะในเรื่องของดีไซน์
อืม
ส่วน iPad Air ห้า นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบอันนี้ไม่มีเครื่องนะก็จะเป็นดีไซน์แบบเอ่อขอบเหลี่ยมเต็มจอนะครับเรายังไม่มีเครื่องไงเดี๋ยวมีเครื่องเดี๋ยวไว้ให้มาทีสปาสเปคไปก่อน
อ่า อืม <laughs> ฉบับสเปคไงฉบับสเปคเออเราจะไม่ไม่แบบเนียนเอามา ทำ ซี จี ใส่มือไม่มีนะครับผม
เอ้ย นะก็จะเป็นแบบขอบเหลี่ยมนะครับผมหน้าจอเป็นเต็มขอบเต็มจอแล้วก็ดีไซน์เหมือนดีไซน์ทันสมัยกว่า
อืม ครับ อ่าทรงทันสมัยนะครับผมทรงขอบตัดอ่า
แต่ก็จะมีแต่ก็จะมีเป็นแบบเอ่อสแกนนิ้วเหมือนกันนะแต่อยู่ที่ปุ่ม
อ่า
power ด้านบนนะครับผม
เพราะว่ามันเป็นหน้าจอ
อุ้ยรำคาญแล้วแกตัวนี้นะ
นี่ นี่ตบตบยุงกลางรายการเลย
ผ่านไปผ่านมาตั้งนานแล้วเนี่ย
<laughs> เออจะพูดตั้งหลายตั้งหลายรอบเลยตะกี้ละอ่าโอเคก็คือ <laughs> กูลืมเลย
ดีไซน์ที่ทันสมัยอ่า
นะ เออเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มันเป็นหน้าจอแบบเต็มขอบแล้วไงอ่านะครับผม
ใช่แต่ในเรื่องของขนาดหน้าจอนะนี่เท่าไหร่
อืม ขนาดหน้าจอนะครับของเอ่อรุ่นน้องนะครับจะอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะครับผม
อ่าถ้าในฝั่งของ iPad Air รุ่นที่ห้านะครับผมก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกจึ้งหนึ่งอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้ว
อืมสิบจึงถึง
นะ <laughs> ก็เจ๊งยืนเหมือนกันนะแต่ด้วยความแบบว่าด้วยดีไซน์แหละมันเลยทำให้ในฝั่งของ
อ่า ครับผม อืม
iPad Air ห้า รู้สึกว่าจอจะใหญ่กว่า
อืมโดยที่ประเภทของหน้าจอเนี่ยอ่าเขาเรียกว่า Retina อันนี้คือหน้าจอแบบ Retina นะครับฝั่งของตัว
ครับ
iPad Air เนี่ยจะเรียกว่า
Liquid Retina
Liquid Retina เนาะสิ่ง
แต่คือจอประเภทเดียวกันแหละ
จอประเภทเดียวกันแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือฝั่งของ Liquid Retina เนี่ยจะแตะหน้าจอปุ๊บแล้วหน้าจอจะตื่นขึ้นมาได้จากหน้าจอดับๆอยู่นะ แต่ว่าในฝั่งของ iPad Gen เนี่ยทำไม่ได้เนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็จริงๆแล้วสำคัญไหมก็อาจจะไม่ได้สำคัญมากแต่แต่ก็อธิบายไว้ก่อนเผื่อหลายคนไม่รู้ไงอ่านะครับผม
ไม่ได้สำคัญมากแต่ก็มี ไว้ แล้วก็ได้เอ่อโหมด two-tone เหมือนกัน
อืมโหมด Two Tone เหมือนกันใช่หน้าจอก็แสดงผล Two Tone เหมือนกันอ่าโอเคนะครับผมแต่ในฝั่งของสิ่งหนึ่งที่หลังจากที่การใช้งานมานะครับต้องแอบเล่าไว้ก่อนเนาะในฝั่งของ iPad ตระกูล Gen เนี่ยเขาจะมีแก็บหน้าจอค่อนข้างหนานิดนึงนะครับผม
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่
ความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะมี มีความรู้สึกที่มันลอยออกมาจากจอนิดนึง
อือฮึ
จะแตกต่างกับในฝั่งของรุ่นอื่นๆที่เป็น iPad Air iPad
มินิที่เป็นจอจอเต็มๆอ่ะนะ
mini อ่าแล้วก็ iPad Pro เนี่ยคือตัวหน้าจอกับกระจกเนี่ยมันเหมือนจะแนบชิดกันแต่ตรงนี้จะมีแก็บอีกนิดนึงนะครับผมอ่ะมาดูในฝั่งที่หลายคนฮือฮากันบ้างนะครับผมเรื่องชิป
อืม
ซี พี ยู นะครับ
อุ้ย
จริงๆ อ่ะจริงๆในฝั่งของชิป ซี พี ยู เนี่ย iPad Gen เก้า เนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าสร้างความประหลาดใจให้ตี๋โอแล้วนะ
อ่าฮะ
อ่านึกว่าจะไม่ได้รับการอัปเกรดแต่สุดท้ายเขาก็ได้อัปเกรดมาเป็น เอ สิบสาม Bionic นะครับผม
โอ้โหชิปยอดฮิตเลยตอนเนี้ย
ชิปยอดฮิตตอนนี้ขายชิปยอดฮิต คือชิป เอ สิบสาม ก็ไปอยู่ในหน้าจอของเอ่อ
Studio Display
Studio Display ที่เพิ่งเปิดตัวไปเหมือนกันนะเพราะว่าฉะนั้น เอ สิบสาม แสดงว่ามันมีความแรงอยู่พอประมาณนะครับผมซึ่งเป็นชิปตัวเดียวกับในฝั่งของ
อืม
iPhone สิบเอ็ด ด้วย
ครับ
นะครับผมอืม
ส่วนเรื่องของ iPad Air ห้า นะครับผม อันนี้เนี่ยถือว่าได้ชิปที่สร้างกระแสฮือฮามากๆ คือได้ชิป
อืม
เอ็ม วัน
อืม
ตัวเดียวกับ iPad Pro ปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้เลย โอ้โห
ใช่ ถือว่าเป็นชิปที่หลายคนฮือฮาเป็นชิปที่หลายคนบอกว่ามันแรงมากๆนะครับผมสำหรับการเอาไปใส่ใน Mac และเอาพอร์ตจาก Mac มาใส่ใน iPad อีกทีนึงก็ถือว่ารองรับการทำงานแบบเต็ม steam ละ
เต็ม steam หนักขึ้นหนักขึ้นไปแบบดูเสริมความโปรเข้าไปอีก
ดู เออดูแบบโปรเข้าไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่เน้นเรื่องความแรงจริงๆเนี่ย เอ็ม วัน เนี่ยก็น่าจะหายห่วงนะครับผมแต่ถามว่า
ใช่
เอ สิบสาม เนี่ย มันใช้ได้ไหมใช้ได้นะอันนี้เชียร์เต็มสุดใจขาดดิ้นเลยใช้ได้นะ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยเล่น Genshin ลื่นๆเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวสว่างนะ
เออนะครับผมมาดูในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับผมกล้องของ iPad Gen เก้า นะครับผมจะมีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับผมนี่ แปดล้าน
เป็นแบบ
พิกเซล
เรียบๆติดจอไปเลย
เออเรียบๆติดจอ
เรียบๆติดด้านหลังไปเลยนะ
อ่าเขาเรียกว่าดีไซน์สวยสวยหรูที่สุดในทุกๆตัวเลยนะเพราะว่าเรียบติดจอไปเลยตัวอื่นนี่มีการปั๊มนูนมาทุกอันเลยนะครับผมเออ
เออ เออ
แต่ได้แปดล้านพิกเซล
นะ เออ
แต่ฝั่งของตัวอื่นนะฮะ
ในฝั่งของ iPad Air รุ่นที่ ห้า นะครับกล้องด้านหลังก็อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล
เออสิบสองล้านพิกเซลแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ว้าวนะครับผม
แต่ไม่มีไฟแฟลชนะ อันนี้ก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไฟแฟลชเหมือนกันมาดูในกล้องหน้า
ครับ
กล้องหน้านี้เป็นสเปคเทียบเท่ารุ่นพี่ได้ทุกตัว กล้องหน้าเป็นกล้องหน้า
เออ
สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผมฝั่งของ iPad Gen เก้า
ยังไง
รองรับ Center Stage นะครับซึ่งรองรับได้ก่อน iPad Air อีกนะฮะอ่า
ตอนนั้น iPad Air สี่ออกยอมให้ก่อน ยอมให้ก่อนก็ได้นะนะมาทวงคืนใน
อืม
iPad Air ห้า นะครับ ก็ได้นะอ่าก็ได้กล้องหน้าอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมรองรับตัวของ Center Stage ได้เหมือนกับน้องๆเขาแล้วนะฮะ
อืม น่าจะเป็นตัวเดียวกันไหม
ตัวเดียวกันเลยเหรอมั้ง
เออน่าจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องถ้ามันของจริงมาเดี๋ยวอาจจะต้องดูดูฟีเจอร์ข้างในอีกทีนึงว่าฟีเจอร์การถ่ายอะไรต่างๆมันจะได้เท่าๆกันหรือเปล่าเนาะแต่อย่างน้อย
อืม อืมใช่ใช่
Center Stage ได้เหมือนกันแล้วนะครับอ่าแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ตัวของ iPad Gen เก้าเนี่ยยัง ยังตามหลังรุ่นพี่อยู่นะครับนั่นคือพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ Lightning นะครับเอ๊ะจะว่าตามหลังหรือเปล่านี่พอร์ตการเชื่อมต่ออันเดียวกันกับ
Lightning
iPhone สิบสาม ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะ <laughs> พอร์ตเดียวกันเลย
iPhone สิบสามไม่ยอมเปลี่ยนหรือเปล่า
<laughs> โอเคก็เป็นพอร์ต Lightning นะครับผมเออ
นะส่วน iPad Air ห้า นะครับผมก็จะได้เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ซึ่งรอบนี้ก็ถือว่าเป็น ยู เอส บี ซี ที่เร็วแล้วก็ส่งข้อมูลได้แรงขึ้นกว่าเดิมเหมือนจะเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะ
อืม
ที่ทำให้พวกต่อพวกจอด้านนอกได้แล้วนะครับ
อืม พูดนิดนึงสำหรับของ ยู เอส บี ซี นะครับผม ยู เอส บี ซี เนี่ยพอมันเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี แล้วเนี่ยมันสามารถใช้อุปกรณ์เสริมจากค่ายอื่นๆแล้วก็ได้
อืม
เนาะซึ่งค่ายอื่นๆเนี่ยมันหมายความว่ามันถูกกว่า <laughs> มันถูกกว่าแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันเป็น Lightning เนี่ยแล้วต้องซื้อจาก Apple เนี่ยมันก็จะค่อนข้างแพงนิดนึง
เราซื้อหัวที่เป็น Lightning เท่านั้นแปลงออกมาเป็นพอร์ตอื่นๆอีกเลยนะ
อืม จริงๆเป็นตัวสำคัญเลยนะสำหรับ ตี๋โออ่ะมองว่าโอ้โหพอเป็น ยู เอส บี ซี อ่ะเราไปชาร์จอุปกรณ์ชาร์จอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเราไปอยู่กับเพื่อนเราไปอยู่กับใครอ่ะ
ชาร์จด้วยกันได้หมดอ่ะ
มันชาร์จด้วยกันได้หมดแต่ว่าพอมันเป็นพอร์ต Lightning มันก็จะแบบก็ต้องจำกัดจำเขียนแบ่งใช้กับ iPhone นะครับผมอื่มอ่าซึ่งนอกจากในฝั่งของการชาร์จแล้วบางทีมันยังมีเรื่องของการใส่
ใช
card reader การ
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำงานอะไรต่างๆเนี่ยพอร์ต ยู เอส บี ซี จะค่อนข้างสะดวกกว่าจริงๆนะครับผมอุปกรณ์เยอะกว่าแพร่หลายกว่านะครับอ่ะโอเคนี่ก็เป็นเรื่องของพอร์ตเนาะในฝั่งของเรื่องของการเชื่อมต่อ
สะดวกกว่าอุปกรณ์เยอะกว่า ครับ
อืมการเชื่อมต่อที่เป็นสัญญาณเนี่ยสัญญาณรองรับตัวของ iPad Gen เก้า จะยังคงรองรับอยู่ที่ สี่จี อยู่นะครับถ้าเป็น cellular นะครับ
แต่ในฝั่งของ iPad Air ห้า นะครับผมก็ได้รับการอัปเกรดตามรุ่นพี่มาเรียบร้อยสามารถรองรับแบบ
อืม อืม
ห้าจี ได้แล้วนะครับผมเผื่อใครได้ใช้งาน
อืม
ห้าจี เพราะ ห้าจี ตอนนี้ก็เริ่มแพ็กเกจราคาถูกลงแล้วเหมือนกัน
อืมเอ้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ตามความคิดของ ตี๋ ice คิดว่าสมมติ iPad Gen สิบ หรือ Gen สิบเอ็ด เนี่ยจะได้รองรับ ห้าจี ไหม
อืมก็น่าจะมีมาแล้วนะเพราะว่าค่อยๆค่อยๆเปิดมาแล้วล่ะให้
น่าจะมีมา
ให้เขาเรียกว่าอะไรรุ่นอื่นได้ละ
ในความคิดของ ตี๋โอนะ ไม่แน่เผลอๆ
ก็ยังไม่ได้เหรอ
Gen สิบ เนี่ยอาจจะอาจจะมี ห้าจี มาให้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อนึกว่าจะยังไม่ได้อีก
ไม่เกิน ไม่เกิน Gen สิบเอ็ด ก็น่าจะมาละ เพราะว่าพอผลิตชิปเยอะมันก็เริ่มราคาถูก
เออ
เออพอราคาถูกมันก็ยัดไปใส่ในฝั่งของ
อืม แล้วก็เป็นเครือ ข่ายในอนาคตแล้วนะห้าจี
iPad Gen ได้ อ่า
อ่ะใกล้แล้วก็ใกล้แล้ว
ใช่เขาต้องพยายามทำให้รองรับ ห้าจี ทั้งหมดอยู่ดี
อืม
นะครับผม อ่ะ มาดูถึงอุปกรณ์เสริมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสนใจ
ครับ
อ่า iPad Gen เก้า นะครับผมรองรับ Apple Pencil ได้อยู่ที่ Apple Pencil Gen แรกนะครับผมก็คือปากกากลมๆ
รุ่นที่หนึ่ง
อืมกลมๆมนๆมันๆ
กลมๆมนๆ สีเลื่อมๆหน่อย
อืม กลมๆ มนๆ มันๆ นะครับ <laughs> ก็จะชาร์จกับที่ Lightning รู Lightning ของตัวเครื่องได้เลย
เสียบตัวจึ๊กนะ
อืม นะครับ
ส่วน iPad Air รุ่นที่ห้านะครับผมก็จะรองรับตัวของปากกา Apple Pencil รุ่นที่สองที่สามารถจะชาร์จแล้วก็แปะไปกับตัวเครื่องได้เลยเหมือนกับรุ่นพี่ iPad Pro
เรื่องการชาร์จยอมรับว่าสะดวกมาก
สะดวกมาก
อ่า แต่ในฝั่งของ เอ่อ Gen แรกใน iPad Apple Pencil Gen แรกเนี่ย มันดูแย่ไหม ก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นชอบ
อืม
ตี๋โอชอบมากกว่า เพราะว่าน้ำหนักดีกว่านะครับผม
อือฮึ
เรื่องของคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดก็ตัวของ เอ่อ iPad Gen เก้า เนี่ยจะรองรับ Smart Keyboard นะครับผม
ครับ
หรือว่าต่อบลูทูธเป็นคีย์บอร์ดก็ได้นะ
อืมก็ยังพอได้อยู่
เออต่อเมาส์ต่อเมาส์บลูทูธก็เป็นเมาส์ทำเมาส์ได้เหมือนกัน
อ่าฮะ
นะครับผม แต่แค่ว่าจะไม่ได้รองรับฝั่งของ Magic Keyboard เหมือนฝั่งของ iPad Air เนาะ
ใช่ที่แบบว่าแปะมาเหมือนคอมพิวเตอร์ตอนนั้นนะมามาฮามาก
อ่า อ่านะครับผม ซึ่งจริงๆตัวนั้นก็แพงมากเหมือนกัน ซื้อซื้อ
ใช่
iPad ได้เครื่องหนึ่ง
เออซื้อแผ่นนี้ได้เลยนะ
เออ นะครับผม
เออแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่
อืม
ตี๋ ice คิดว่าน่าจะเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจสำหรับคนที่ใช้ iPad เพราะว่าเพราะว่าเท่าที่ถามมานะคนที่ใช้ iPad นอกจากจะเอามาทำงานแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
เอามาดูซีรีส์
อ่า
เรื่องของลำโพง
อ๋อ โอเค
เออลำโพงสองตัวนี้มีความแตกต่างเพราะว่าของ iPad Gen เก้า จะเป็นลำโพงสเตอริโอที่อยู่ด้านล่าง
ด้านล่างอย่างเดียว
แค่ด้านล่างจะออกมาแค่ฝั่งนี้นะครับผม
อืม
ส่วนของ iPad Air รุ่นที่ห้า ก็จะเป็นแบบลำโพงสเตอริโอเหมือนกันแต่จะออกมาทั้งด้านบนและก็ด้านล่าง
อืม อืม
จะเป็นด้านบนด้านล่างนะ
จะเป็นสเตอริโอแนวนอน
ใช่สเตอริโอสเตอริโอแค่แนวนอนอ่ะ
วางลงปุ๊บเขาจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่า
จะซ้ายขวาได้แต่พอพลิกกลับมาแนวตั้ง
ถ้าพลิกกลับมาแนวตั้งมันก็จะขึ้น
ขึ้นบนขึ้นล่างเหมือนเดิม
ขึ้นบนลงล่าง แต่ถ้าอันที่มันสามารถรองรับสี่ทิศทางอ่ะ คือจะมีอันเดียวคือ iPad Pro นะ ครับแนวแนวตั้งปุ๊บมันก็จะซ้ายขวาอยู่ดี
iPad Pro พลิกไหนก็ซ้ายขวาได้หมด
อ่า นะครับผม
แล้วก็ถือว่าช่วยให้
ดูมัน
คนที่แบบดูมันมากขึ้นน่ะ
ดูหนังสนุกขึ้น
เคยใช้แบบโอ๊ยมันออกข้างเดียวไม่ไม่มันเลยนะเอออันนี้ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่พิจารณา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ หูคุณกระแดะแล้วไง
เป็นส่วนหนึ่งที่พิจารณาเหมือนกันสำหรับใครที่จะเอาไปดูหนังดูซีรีส์นะครับสองตัวนี้เนาะ
หูคุณกระแดะไปแล้วนะครับ
<laughs>
อ่ะ มาดูส่วนของเรื่องความจุกันบ้างนะครับ ความจุเนี่ยของตัว iPad Gen เก้า จะมีเอ่ออยู่สองรุ่นนะครับ สองความจุคือ
ครับ
หกสิบสี่ กิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ
สำหรับในฝั่งของ
อืม
iPad Air รุ่นที่ห้าก็มีสองความจุเหมือนกันคือ หกสิบสี่ จิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก จิก เหมือนกันเลย
ครับผม
ความจุเท่ากันด้วยนะ
ราคา หกสิบสี่ กิก ของ iPad Gen เก้า นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม
สำหรับ iPad Air รุ่นที่ ห้า ราคานะครับผมเริ่มต้น หกสิบสี่ จิกอยู่ที่ สองหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาท แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก จิกก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต่างกันประมาณ
เก้าพันห้าร้อย บาท
อืม
นะครับผมต่างกันเก้าพันห้าร้อย
เกือบหมื่นเลย
บาท ในส่วนของรุ่น Wi-Fi Cellular ก็คำนวณง่ายๆเลยคือบวกเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทนะครับผม
ครับผม
อ่าแต่ว่าอันเนี้ยเพิ่มไปแล้วยังได้แค่ สี่จี นะ
เออ ใช่
อ่าแต่ของ iPad Air เพิ่มไป ห้าพัน บาทแต่ได้ห้าจี
ได้ห้าจี
นะครับผม
ซึ่งราคาตรงนี้ ราคาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นยังไม่ได้บวกค่า Apple Pencil เพิ่มด้วยนะ อันนี้แต่
ใช่
Apple Pencil ตัวนี้จะถูกกว่าอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าใช่ไหม แต่
ใช่แอป
ถ้าในฝั่งของ iPad Air สี่พัน กว่าบาท
แนะนำว่าให้หา flash sale ซื้อ flash sale แบบแยกลองไปดูเว็บชี้เป้าดูชี้เป้าดอทคอม
ซื้อปากกาแยกอะไรไง
ซื้อ iPad ก็อาจจะรอ iPad ราคา flash sale ซื้อ Apple Pencil ก็รอ Apple Pencil Flash Sale ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปรออัปเดตที่เว็บชี้เป้า
อืม
ดอท คอม ลองเช็คดูแล้วกันนะครับตรงนั้นก็จะมีแบบพวก
ครับ
flash sale ของ Apple ค่อนข้างเยอะ
จะได้ถูกลงกว่าราคานิดนิดหนึ่ง
อ่าใช่ครับผมอ่ะนะครับตอนนี้ก็ถือว่าแนะนำกันไปพอประมาณแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับทางอาตี๋รีวิวเนี่ยมีกลุ่มสำหรับกลุ่ม iPad เนาะ
ครับ
ให้เพื่อนๆไปเข้าพูดคุยถามสอบถามอะไรในกลุ่มของชุมชนของอาตี๋รีวิวอยู่แล้ว
อืม
อ่าเผื่อจะมีคนตอบได้แบบ
อ่า คนที่รู้ลึกกว่าเรานะ
รู้เรื่องเออคนที่รู้เรื่องรู้ลึกนะครับกันอยู่ในกลุ่มของ iPad iPad Thailand นะครับผมก็ไปคุยกันในนั้นได้เข้าไปจอยกันได้ที่คำอธิบายด้านล่างเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจในการซื้อว่าโหราคาต่างกันประมาณ เก้าพันบาทเนี่ยโอ้ได้แตกต่างกันค่อนข้างหลายอย่างเลยสำหรับตัวจาก
เก้าพัน ใช่
iPad Gen กับ iPad Air เนาะนะครับผม
ครับก็ ฝากเพื่อนช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะ เผื่อหลายๆคนคนอื่นจะได้ตัดสินใจไปกับเพื่อนๆได้ด้วยนะ
ใช่ครับและสำหรับคลิปนี้ตี๋โอ
แล้วก็ตี๋ ice นะครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ เอ้ย